เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจัดรถอมตะมาให้ชมครับลูกค้านะ เป็นเจ้า Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น นั่นเองครับลูกค้าคันนี้มีของแต่งมาให้รอบคันสวยๆเลยนะครับ ชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้านะเป็นสีแดงนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะเป็นระบบหัวฉีดครับลูกค้านะคันนี้รู้อยู่แล้วครับเรื่องความแรงลูกค้าแรงมากๆนะฮะคันนี้มีเกียร์โยงมาให้ท่อได้เป็นท่อเดิมออกล่างสวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้าอ่ะมีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้ฮะแล้วก็กระจกติดปลายแฮนด์นะตรงชิวหน้านะฮะเขาติด Kevlar มาให้นะอ่าเป็นงานมือนะครับผมไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้ครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยนะมีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาให้ด้วยนะฮะลูกค้า อี อาร์ หก เอ็น ตรงรุ่นเลยนะครับชุดสีฝั่งนี้สวยใสครับลูกค้านะอ่าอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างครับลูกค้าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย คันนี้รถอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับลูกค้าเพราะว่าเป็นรถมือสองนะขอคนรับสภาพเจ้าคันนี้ได้นะครับเลขไมล์นะอยู่ที่ สี่หมื่น โลครับผม อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะทีเดียวติดเลยนะครับโซ่สเตอร์ก็ยังใช้งานได้ยาวๆครับสะอาดกริบเลยท้ายได้เป็นท้ายสั้นนะรถใหญ่ๆ แบบนี้เลยครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อย อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หากใครสนใจ อี อาร์ หก เอ็น รถอมตะแบบนี้มาจัดกันได้เลยครับลูกค้าเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ